สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรฤทธิ์ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันพร้อมกับสาระน่ารู้ที่เราจะนำองค์ความรู้เหล่านี้มาใช้ในการปฏิวัติความคิดและปฏิวัติสุขภาพของเรากันนะคะ ในช่วงแรกนี้ขอมากันที่ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็จะมาตรวจที่ Manager Lab Center ที่ถนนพระอาทิตย์กันนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเวลานี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ เริ่มกันที่ลูกค้าใหม่กันก่อนนะคะ ลูกค้าใหม่มาตรวจในทุกโปรแกรมนี้ก็จะได้รับเป็นชุดของขวัญพิเศษนะคะ เป็นโคโค่เมกะทรีจำนวน หนึ่ง ขวดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบัตรกำนัลในการตรวจ Live Blood Analysis มูลค่า หนึ่งพัน บาท และตรวจเครื่อง อี เอส Tech ฟรี สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ บัตรกำนัลนี้ก็จะได้ใช้ที่ เอ็ม ดับเบิลยู Clinic นะคะ ก็คือ Manager Wellness Clinic ที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ โดยขยายสิทธิ์ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สำหรับลูกค้าเก่านะคะ ก็จะมีส่วนลดมอบให้ทุกท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการ แล้วก็จะมีบัตรกำนัลตรวจ Live Blood Analysis มูลค่า หนึ่งพัน บาท และตรวจเครื่อง อี เอส Tech ฟรี สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็จะขยายสิทธิ์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อได้ที่ Manager Lab Center นะคะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจจากการที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะ ได้บรรยายไว้ในงานการชิมสุดยอดอาหารระดับยีนนะคะ ซุปเปอร์ฟู้ด แล้วก็รวมไปถึง โยเกิร์ตมะพร้าวซูแมกซึ่งก็มี เครื่องเทศนะคะ ก็คือตัวซูแมกนี่แหละค่ะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดในโลกนะคะ เป็นพระเอกคนสำคัญของการจัดการชิมอาหารแล้วก็การบรรยาย นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจารย์ปานเทพนั้นได้บรรยายให้ความรู้กับเราในเรื่องของสังคมสุขภาพ และรวมไปถึงโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่นะคะ ที่เป็นประเด็นให้เราได้ติดตามข่าวสารกันมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเมื่อเรายกตัวอย่างของโรงไฟฟ้าถ่านหินนี้ขึ้นมาแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งก็เป็นผลกระทบจากในระบบห่วงโซ่อาหารที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารหลักที่เรารับประทานกันนั่นก็คือข้าว เมื่อเราพูดกันถึงข้าวก็จะไปนึกถึงบรรดาโลหะหนักที่ออกมาจากด้านของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง พิษภัยนะคะที่เป็นโลหะหนักที่ปนเปื้อนมาอย่างกรณีของสารหนูที่ปนมากับข้าวซึ่งเราเองเนี่ยนะคะกินข้าวกันทุกวันเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าข้าวที่เรากินนี้มาจากแหล่งผลิตไหนในจานไหนชามไหนมีอะไรที่ปนเปื้อนมาบ้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในทุกวันนี้การแข่งขันของ ธุรกิจต่างๆนั้นมีค่อนข้างสูงสิ่งที่เราได้รับเข้าไปนั้นจะมีโทษต่อเราอย่างไรกันบ้างการแข่งขันที่ว่ามีการแข่งขันค่อนข้างสูงนี้มีที่มาที่ไปและเป็นการแข่งขันกันอย่างไรกันบ้างไปติดตามจากการบรรยายของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์กันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้อง อาคารชั้นสองของบ้านเจ้าพระยานะครับถนนพระอาทิตย์นะครับวันนี้ เป็นการบรรยายและชิมอาหารสุดยอดสุขภาพ ในระดับยีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่สุดในโลกที่รวมอยู่ในอาหารที่เราจะชิมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจัดกันนานมากนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ประชาชนที่ได้รับชมผ่านทาง เอ เอส ที วี News วัน นี่ช่องทางที่หนึ่งนะครับ สองก็คือ Facebook Live ของปานเทพพัวพงษ์พันธ์ภาษาไทย นะครับก็จะมาถ่ายทอดทุกครั้งที่ผมบรรยายนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมซื้อบัตร ก็จะได้รับฟังแล้วก็ชิมอาหารด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเรื่องสุขภาพในวันนี้ว่าเราจะชิมอาหารเมนูอะไร ก็ขอย้ำว่า วันนี้เป็นวันที่เราจัดขึ้นมาเพื่อ มาประกอบกับ เทศกาลเดือนแห่งความรัก นะครับเราจะมาชิมอาหารดูว่า เราจะทำอะไรและมีความคิดอย่างไรกับอาหารในเดือนนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมาช้าเพราะว่ารถติด เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่บ้านพระอาทิตย์ได้เนื่องจากมีการปิดกั้นถนน บริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ชมัยมรุเชษฐ์จนถึง สี่แยก อะไรนะสี่แยกมิสกวันใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่า ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะมาได้สะดวกนัก ห้ามทั้งคนเข้าและคนออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงสังคมสุขภาพนิดหนึ่ง เพราะว่า เวลาเราพูดถึง สิ่งที่เราเรียกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหิน นะครับ มันคือชีวิตของคนไทยทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะชาวกระบี่ คือคนจำนวนหนึ่งคิดว่า คนกระบี่ก็มาเคลื่อนไหวเรื่องกระบี่ ทำไมไม่เห็นใจคนทั้งประเทศที่ต้องการไฟฟ้าใช้ทั้งประเทศบ้าง แต่ในความเป็นจริงเรื่องนี้เนี่ย มีสามเรื่องหัวใจสำคัญอันที่หนึ่งเลยนะครับ คือ เวลาตอนนี้ประเทศไทยเรามีไฟฟ้าสำรองสูงมากแล้วใช้ยังไม่หมด นี่เป็นหัวข้อแรกเลยไม่ต้องพูดถึงว่าพลังงานอะไรถูกกว่าอะไรนะครับ พลังงานไฟฟ้าตอนนี้เราเกินล้นไปอย่างมหาศาล แปลว่าเราไม่รีบที่จะต้องรอไฟฟ้า อีก ห้าปีหกปีกว่าจะสร้างเสร็จไม่ใช่ครับ เรามีเวลาพอที่จะบริหารจัดการใช้พลังงานอย่างอื่นได้คุณกรณ์จติกาวนิชคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอให้ใช้ แอล เอ็น จี นำเข้าจากต่างประเทศเลย ก็ไม่ต้องมีถ่านหิน นี่แบบที่หนึ่งนะครับมันบริหารจัดการได้และเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ตลกมาก กระบี่เนี่ยเป็น จังหวัดที่มีการท่องเที่ยวงดงามมากสิ่งแวดล้อมดีมาก แล้วก็มีต้นปาล์มเยอะมาก แล้วก็มาผลิตเป็นน้ำมัน ในการปรุงอาหารด้วยแล้วก็น้ำมันบางส่วนเป็นพลังงานไบโอดีเซล นี่คือการพึ่งพาตัวเอง อย่างแท้จริงแล้วก็ปลูกขึ้นได้ด้วย ที่สำคัญก็คือกากที่เหลือไม่ว่าจะเป็นน้ำ นะครับ เขาก็เรียกว่าเป็นไบโอแก๊ส แก๊สที่ได้ขึ้นมานั้นก็ผลิตเป็นไฟฟ้าได้เป็นพลังงานได้ จุดติดได้ กากที่เหลือที่เป็นเศษแห้งก็เอามาเผา ต้องทำลายทิ้งไปก็เกิดเป็นพลังงานความร้อนมาใช้เป็นไฟฟ้าได้อีกแต่เชื่อไหมครับ ปัญหามันไม่ได้เกิดว่าเราไม่มีโรงไฟฟ้าจากโรงงานน้ำมันปาล์ม ปัญหาคือไม่มีใครสร้างสายส่งไปเชื่อมและบอกว่าพลังงานไม่พอเราต้องใช้ถ่านหิน ทีนี้ แน่นอนครับเวลาเราพูดถึงถ่านหินในมิติสุขภาพเนี่ยนะครับ เราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันกระทบคนทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะชาวกระบี่ ผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ สมมุติว่าเรามีสารหนูตก ที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง สารหนูคืออะไรก็คืออาร์เซนิก ซึ่งตกอยู่เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง มีประโยชน์เหมือนกันเอาไว้ฆ่าพยาธิ หรือปรสิต มีนะครับมีประโยชน์ด้วยแต่ก็มีโทษด้วยเพราะว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่ ปอด นะครับสารหนูนี่เป็นก่อมะเร็งที่ปอดแล้วก็ปรากฏว่า ถ้าเรามีแร่ธาตุอยู่ตามดินแล้วเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันนี่นะครับมันก็จะยึดอยู่กับแร่ธาตุสารพัดเลย มันไม่ออกมาให้เรากิน แต่ถ้าเราไปตะกุยมันเพื่อแยกสายแร่ สารหนูมันก็จะตกไปในน้ำ ต่อให้พื้นที่ออร์แกนิกไร้สารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยมันก็ขึ้นดูดขึ้นไปในพืช ให้เรากินอาหาร ในห่วงโซ่อาหาร สัตว์กินพืชเหล่านั้นก็มีสารหนูปน พืชเหล่านั้นก็มีสารหนูปนแม้ว่าจะไม่ใส่ยาฆ่าแมลงก็ตาม และใครจะรู้ครับมันเก็บอยู่ใน อาหารที่เรากินเยอะที่สุดก็คือข้าว และ รายการ ฟ็อกซ์โซ ซุปเปอร์ฟู้ด ซึ่งเราไม่เน้นอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลดัชนีน้ำตาลสูงอยากจะไปกินข้าวกล้อง ปรากฏว่าข้าวกล้อง มีสารอนินทรีย์เคลือบอยู่เป็นที่เก็บสารหนูได้มากกว่าข้าวขัดขาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิครับ หันทางซ้ายก็โรคเบาหวาน หันทางขวาก็โรคมะเร็ง นึกออกใช่ไหมครับข้าวขัดขาวกินมากก็เป็นเบาหวานเป็นโรคหลอดเลือด ข้าวมีสารหนูมากก็ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง นี่คือเรื่องปัจจัยที่ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นแล้ว ที่ภาคเหนือเคยมีอยู่ยุคหนึ่งนะครับถึงขนาดมีโรงไฟฟ้าถ่านหินมีเหมืองถ่านหินต้องหยุดการปลูกข้าวเพราะมีสารปนเปื้อน แคดเมียมที่ลำปางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นชีวิต กับสิ่งแวดล้อม มันเรื่องเดียวกันมันไม่ได้กระทบเฉพาะชาวกระบี่ ถ้ามันตกไปในน้ำมันก็เป็นห่วงโซ่อาหารให้ปลาให้เรากินอยู่ดีครับ แต่ว่าชาวกระบี่เนี่ยเขาฉลาดนะครับ เขาไปดูเขาบอกว่า ชุมชนของเขาเนี่ย เขามีประมง ไปหาปลาได้ วันที่เริ่มมีน้ำมันเตาเข้ามาแค่ขนถ่ายเองครับ ปลาเริ่มหาไม่ได้ เหมือนกันครับถ่านหินเหมือนกันถ้าเราไม่ได้พึ่งพาตัวเองนำเข้าจากต่างประเทศทุกชีวิต ในสรรพสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาก็พยายามดิ้นรนไม่อยากได้รับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเขาก็ต้องหนีตายเหมือนกัน แต่ถ้ามันอยู่ได้ และมีชีวิตอยู่แถวนั้นเราก็จะได้รับสารพิษ เข้าไปในร่างกายเราด้วย นี่เรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับเรื่องของชาวกระบี่อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของชาวกระบี่เท่านั้นมันกระทบคนตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุด คือเหมืองทองชาวพิจิตร ชาวพิจิตรเนี่ยในบางอำเภอ มีเหมืองทองคำ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย ก็ได้รับคูปอง ในการรับอาหารจากข้างนอก น้ำดื่มด้วย เพราะรู้ว่ามีมลพิษปนเปื้อนอยู่ แต่ปรากฏว่าเขาก็ต้องดำรงชีวิตนะครับเกษตรกร ปลูกข้าวขึ้นมา พิจิตรชุมชนนั้นไม่รับประทานข้าวของตัวเองแต่มาส่งให้คนกรุงเทพกิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่มีทางจะรู้เลยว่าข้าวซองไหนเนี่ย ข้าวห่อไหนจานไหนชามไหนมาจากพื้นที่ที่มีมลพิษในเหมืองทองคำที่จะปนเปื้อนด้วย สารหนู ในโลกนี้นะครับเขากำลังแข่ง ในเรื่องของข้าวเนี่ยกันสามเรื่อง หนึ่งอร่อย ไม่มีปัญหาข้าวไทยอร่อย ข้าวญี่ปุ่นก็อร่อยแบบของเขาข้าวอินเดียก็อร่อยแบบของเขา สอง ดัชนีน้ำตาลต่ำ คือแน่นอนครับข้าวกล้องดีที่สุด เดี๋ยวนี้เรามีความฉลาดขึ้นมาหน่อยเพราะดูรายการนี้หุงข้าวด้วยน้ำมันมะพร้าวใครทำบ้างที่บ้าน โอ้โห สุดยอด นี่ก้าวหน้ามากนะครับ คือการใช้น้ำมันมะพร้าวหุงข้าวเพื่อเอาน้ำมันมะพร้าวเข้าไปในโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงเดี่ยวข้าวขัดขาวอ่ะ ให้มันกลายเป็นข้าวที่มีโครงสร้างโมเลกุลเชิงซ้อนผสมกันระหว่างคาร์โบไฮเดรต กับน้ำมัน ที่น้ำมันมะพร้าวโมเลกุลสั้นดูดซึมเข้าไปในนั้นเร็วพอหุงปั๊บ มันก็เข้าไปข้างในเนื้อเมล็ดข้าวถ้าแช่เย็นอีกสักหน่อยอีกสักสิบสองชั่วโมงคราวนี้ก็จะเริ่มถักทออะไมโลสอยู่ภายนอกเมล็ดข้าว ลดแคลอรี่ ครึ่งหนึ่ง น้ำตาลก็พลอยลดไปด้วยครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว เห็นไหมครับ เราต้องมานั่งหานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา ไม่อยากกินข้าว ที่มีสารหนูแต่ก็ไม่อยากกินอาหารที่ข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลสูงๆก่อให้เกิดโรคร้ายต่อตัวเรา จริงไหมครับ วิถีชีวิตเราก็เป็นแบบนี้แหละครับว่ามันยากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ย มีวิสัยทัศน์สักหน่อย ไม่ใช่ปล่อยให้นายกไปพูดในต่างประเทศว่าเราจะป้องกันโลกร้อนเราจะลดมลพิษจากคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาประเทศไทย สร้างเหมืองถ่านหินเอ้ยขออภัยสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเฉยเลย อย่างนี้แสดงว่า ไม่ได้อินเข้าไปในจิตวิญญาณของความห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของประชาชน ทีนี้ความที่ผมทำในวงการสุขภาพ ปีนี้ก็หลายปีแล้วนะครับเป็นวิศวกรเป็นนักการเงินนี่แหละแต่มาทำงานสุขภาพ ผมเริ่มเห็นว่าหลายปีมานี้เนี่ย ผมพอใจ ที่อยากเห็นประชาชนไม่ต้องมาหาหมอ มากกว่าจะตั้ง โรงพยาบาลเพิ่ม หรือ ประเทศไทยต้องมีค่าใช้จ่ายรายหัวเพิ่ม เพื่อเราต้องมียาเพิ่มจากสามสิบบาทรักษาทุกโรค ผมอยากเห็นประชาชนคนไทยเนี่ย มีการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองด้วยปัญญาด้วยข้อมูลและดูแลตัวเองจากที่บ้านได้ เป็นการปฏิวัติสุขภาพแบบยั่งยืนคือการปฏิวัติความคิดของประชาชน ที่จริงการเมืองก็ต้องปฏิวัติความคิดประชาชน อย่าไปหวังให้ใครมาใช้โมเดลไหนถ้าคนตื่นรู้สังคมจะเปลี่ยนเอง จริงไหมครับ หลายปีมานี้ผมจึงเริ่มต้นด้วยงานแลบ คือการตรวจเลือด ไม่จ่ายยาไม่มีหมอ ล้างพิษตับผมก็ให้ล้างหนึ่งแก้ว เพราะฝึกให้คนเนี่ยไปล้างพิษด้วยตัวเองที่บ้าน สามารถเป็น self care medicine คือดูแลด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ แล้วจะทำให้เราไปหาหมอน้อยลงถามจริงๆเถอะ ใครดูรายการผมแล้วรู้สึกว่าไปหาหมอน้อยลงและพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น มีไหมครับ มีมีบางคนเป็นอย่างนั้น มีบางคนเลิกกินยาจากเคยกินยาเยอะๆมีไหมครับ มีในนี้มี แล้วรู้สึกไงครับ รู้สึกเหมือนผมไหมว่าเราปลดแอกมีอิสรภาพ จากการพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาบริษัทยาพึ่งพาโรงพยาบาลมากลายเป็นพึ่งพาตัวเอง มันมีอิสรภาพนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ยา มาอย่างมากมายมหาศาล ผมใช้ยา แก้หวัด แทบทุกสัปดาห์ ยาลดน้ำมูกยาแก้แพ้ ประจำ เดี๋ยวอีกสามสัปดาห์ก็จะเริ่มมีตะกันเหนียวเหนียวที่คอเพราะว่า เรากินยาลดน้ำมูกมันแห้งอะครับ แล้วน้ำมูกก็มีเอาไว้เพื่อดักจับเชื้อโรคแล้วเอาเอนไซม์ไปฆ่า เราไม่ให้มีน้ำมูกมันก็เข้าเซลล์เราเราก็ป่วย เรามีไข้ไข้มีหน้าที่ในการฆ่าเชื้อแบ่งเซลล์เม็ดเลือดขาวกลืนกินเชื้อโรคเร็วขึ้นเราก็กินยาลดไข้เราก็เจ็บคอ นานๆเข้าก็เริ่ม เรื้อรังเป็นโรคหอบ ผมเป็นเด็กผมเป็นหอบตั้งแต่เด็กนะครับ สูตรเวนโทลินนี่รู้จักอย่างดี นะครับเซราไทด์สูตรมาลดการอักเสบโอ้ใช้มาเยอะ พอโตมาหน่อยก็จะเป็นโรคไมเกรน เป็น pattern เลยครับเพราะว่าเราสะสมทุกอย่างไว้ในร่างกาย แล้วก็ สุดท้ายกินยาเยอะครับ กินยาประจำทุกอาทิตย์ต้องมียา สุดท้ายก็จบด้วย ตับไม่ดี ไตไม่ดี ระบบการย่อยไม่ดี ยาฆ่าเชื้อนี่ประจำกินเองได้เลยซื้อยี่ห้อไหนเป็นยังไง เก่งมากเลยนะครับเป็นประเทศเดียวที่ ซื้อยาฆ่าเชื้อตามอำเภอใจนะครับ <laughs> และเภสัชเนี่ยโทษทีนะครับตามร้านห้างขายยาเนี่ยมีใครมาส่องปากเราไหมว่าติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียส่องที่คอ ไม่มี จริงไหมครับ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เจ็บคอเป็นหวัดเนี่ยไวรัส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบคทีเรียนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับดังนั้นโอกาสกินยาผิดโดยการซื้อยาปฏิชีวนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กินผิด แล้วไงครับก็ไปชาฆ่าเชื้อตัวดี ระบบย่อยก็แย่ลงขับถ่ายก็แย่ แล้วไงครับ ระบบย่อยแย่ลงไม่พอ จุลินทรีย์ที่พร่องลงไปยาปฏิชีวนะสัมพันธ์กับโรคมะเร็งลำไส้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยเห็นว่า ถ้าเราจะมีความคิดเป็นสังคมสุขภาพ เราก็ต้องกำหนดวิสัยทัศน์ ของประเทศนี้ก่อน ว่าเราต้องการอะไร เราจะพัฒนาไปทางไหน ระหว่าง เอาการพัฒนาทางอุตสาหกรรมเป็นตัวตั้งหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิต สุขภาพของประชาชนเป็นตัวตั้ง มันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่อยู่ที่ไหนเลย เพราะ วันนี้ถ้าเราตั้งต้นที่อุตสาหกรรมเราจะคิดอย่างเดียวว่าต้นทุนอะไรถูกที่สุด มากกว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ในต่างประเทศนะครับเวลาจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าถ่านหินโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เขาต้องคำนวณไม่ใช่เฉพาะวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าเขาต้องคำนวณว่าผลกระทบที่ผลักภาระให้กับสังคมอ่ะ ต้นทุนต่อหน่วยไฟฟ้าเท่าไหร่ที่เพิ่มขึ้นมา ภาษาอังกฤษเรียกว่า externalities คือการผลักภาระให้กับทางสังคมต้นทุนเท่าไหร่ แล้วมาชั่งน้ำหนักว่าคุณจะยอมรับไหมค่าไฟที่ต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อจัดการกับสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชนที่รับผลกระทบทั้งหมด มันต้องแบบนี้ครับเมืองไทยเนี่ยสนใจแต่วัตถุดิบแต่ไม่สนใจชีวิตของประชาชนว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ ผมจึงรู้สึกเสียดายที่พลเอกประยุทธ์ฟังแต่ข้อมูลข้าราชการไม่ฟังนักวิชาการไม่ฟังประชาชนในข้อเท็จจริงเหล่านี้ และเราก็ต้องมาเผชิญหน้า กับสุขภาพของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะชาวกระบี่ ไปมามาคุยเรื่องการเมืองดูสิครับ อดไม่ได้อะ อดไม่ได้จริงๆเพราะว่า คือมันเหมือนกับ เหมือนไม่รู้เรื่องเลยว่าประเทศนี้โลกนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจ ในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก